สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เจอเลย อาหารยอดนิยมของคนเฉิงตู
รสชาติเป็นไงนะ
มันแบบหนึบๆกรึบ
อืม
นี่ค่ะ เราก็เลยได้ให้น้องเป็นหนูทดลองก่อนเลย แล้วก็มีเพื่อนขนาบข้างนะคะ คอยสาธิตวิธีการกินให้ดูกัน วันนี้ก็ลองชิมกันคนละหัวเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีซุปขาหมูอีกคนละถ้วย มาถึงตาเราแล้ว
ลองหัวกระต่าย เหมือนแมวที่ถ่ายมา
ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พอดีว่าเมื่อตอนกลางวันเราเพิ่งไปคาเฟ่แมวมา แล้วน้องก็หน้าตาเหมือนกันเลย ตอนแรกไม่อยากชิม ไม่กล้าชิม แต่ว่ามาถึงเฉิงตูแล้วเนาะ เราก็ต้องลองกันสักหน่อย แล้วก็บอกเลยว่าแกะยากมาก เราก็พยายามงัดแงะตามเพื่อนคนจีนที่เขาสอนนะคะ แต่ว่าเราก็แงะไม่ออกอยู่ดี
ๆอืมแต่ลิ้นแบบไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอ่ะมันเหมือนมันรู้เลยว่าเป็นแบบเป็นอะไรแปลก
รู้ว่าเป็นเครื่องในเหรอ
ต้องขออภัยในความปากแตกกันทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตอนอยู่ปักกิ่งไม่แห้งขนาดนี้เลยค่ะ พอไปเฉิงตูปุ๊บ แห้งปั๊บเลย ทาลิปเท่าไหร่ก็ไม่หายเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าการกินหัวกระต่ายเนี่ยไม่ง่ายเลย เพราะว่าน้องเนี่ยเนื้อน้อยมาก ต้องมีใจรักจริงๆ จริงๆรสชาติดีนะทุกคน แล้วก็อร่อยด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ซอสของเขาหรือเปล่า แต่พอเรานึกถึงน้องกระต่ายแล้วเราก็กินไม่ลงจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย